3ครับ
จะทำงานไหมหรือว่ายกต่อไปต้องฉีดอีกนะฮะ ดูชมตามกันต่อค่ะคู่นี้สาโลเล่แดงพรสิริน้ำเงิน ยก3
ตัวเล็กกว่าต้องเดินครับชาโลเล่ ถอยไม่ได้ครับ จังหวะเอาหมัด1-2เริ่มใช้หมัดโอ้โหพรสิริขยับมาเหมือนกันครับแต่โดนทีบ เอาละเอาละแข้งซ้ายมา1-2โอ้โหใช้หมัดครับชาโลเล่ มีมาว่าเสริมหมัดเสริมหมัด ตามให้แข้งยังไม่ถึงครับปิดบังอยู่ครับ แข้งยาวแข้งขวา เริ่มขยับแข้งขวาแล้วครับสาดขวายาวๆซ้ายยาวเหมือนกันครับของพรสิริครับดีเจจอย
จ้า ต้องดูต้องชมต้องตามค่ะ มีอะไรดีๆมาอวดแน่นอนตอนนี้ยก3เท่านั้นเองพี่น้องอย่ากระพริบตานะ
เอาละเอาละแม่หมัดกับแข้งแรกกันเอาแข้งซ้ายมืด เอานี่ ชาเล่แข้งขวา
เชียร์เชียร์เชียร์
โอ้ยกระโดดไปต่อยครับจังหวะที่พรสิริพยายามจะเตะด้วยซ้าย
คนหนึ่งเจ็บมันก็ต้องมีเจ็บโต้ตอบละ
สายวืดมาครับพรสิริ โอ้ยชาเล่
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
1-2 เจอแข้งซ้ายมา
ซาโลเล่พรสิริ
เอาละเอาละโอ้โหนี่ ต่างฝ่ายต่างมีแผน
โอ้
ครับดีเจจอย
ค่ะขอบคุณนะคะเครื่องดื่มร้อนๆรอบดึกครอบครัวสันติสุรินทร์ของเราวันนี้บริการสุดยอดเลยขอบคุณนางต่ายบริการเราด้วย
สุดยอดมาก ครับ
ขอบคุณครอบครัวดีบอสจ้า
ถอยหน้าเข้าไปอวด พร้อม ทีมพร้อมหมดทุกอย่าง เอา
สมชื่อค่ะสมชื่อให้พร้อม
มาหมัดลำตัวหมัดซ้ายฮุกซ้าย
ยก3
เด้ง มา เด้งมา เด้งมา
อ้าว
ชี้ไป
ชอบใครละชอบใครละ
โอ้ ลอยปื้อลอยปื้อ
ชอบแดงก็สาโลเล่ชอบน้ำเงินก็พรสิริครับ
โอ้สุดยอดมากครับ ผู้หญิง คนละแบบคนละทรง มาซ้ายปื้ด โต้ไม่ได้ครับชาโลนี่ซ้ายปื้ดอีก เตะไม่ถึงครับพรสิริ โดนขวาไปนี่ชาเล่ซ้ายมาเอ้ามาแลกกัน นี่ มีแก้ครับมีแก้มีกำมีโต้มีเถียง ตึบเลย ยกสามครับ พรสิริซ้ายไป ชาเล่มีหมัด1-2โอ้
เริ่มแล้ว
แข้งยาวๆชาเล่ พรสิริซ้ายยาวซ้ายยาว โอ้ย ชาเล่มีขวาขวาอีกแล้วเจอขวาสวน โอ้โหดีเจจอยแข้งเจอแข้งเอ้า เป็นไง
เอากันเอากัน
ตอนนี้ ต่อเอามา
เออ
คืนคืนไหมเข้าได้เข้าไม่ได้
โอ้โห
ขา โชคเลย
ทั้งคู่ชาโลเล่
แลกเลยครับแลก
ยกสี่
เตะกันมาแข้งหลุด หลุดไม่ได้ครับ พอสนิขยับเตะชาเล่ทีบด้วยหมัด รวบล็อกแขน เอา เก็บเข้าพอสนิ ชาเล่ตั้งสักขาโอ้ยโดนจับครับโดนจับพลิกมา แลกกันเลยแข้งเจอแข้ง แข้งมาแข้งคืนนี่แข้งไปแข้งมา เอามา แข้งไปแข้งมา แลกกันให้เสียเลย อย่าหลุดอย่าหลวม อย่ายึดมันเลยมาชิงจังหวะ ชิงจังหวะกันเลยชาเล่ตีราคา ตีราคา ขอจะได้เป็นโจโต้มา เอ้ามาชาเล่ขา ขอจะได้โยกชาเล่ขาหน่อยขาเจ็บขาสวนมา ขาเอา
โอ้ยเดือดนะ
เจ็บขา โอ้โห พี่น้องเอ๋ย
โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว
สนุกเหลือเกิน มาขาขามาขาไป ขาเอาขา
ชาโลเล่พรสิริ
โอ้โห มีหมัดเสริมชาเล่ ขอเตะซ้ายซ้ายชาเล่ดันดัน ชาเล่
ใช้นาทีวัดได้ทั้งคู่
เหยียบไป 29 เหยียบไป 29ชาเล่เตะขวา ขวาหลุด นี่ขอเตะมีโต้ แข้งขวายาวๆเหมือนกันครับ ซ้ายขอเตะมือ โอ้โห ดีจีจอย อะไรตามนั้นนี่โอ้โห
ยอดสุดยอด
สุดยอดครับสุดยอดแข้งเจอแข้งแข้งเจอแข้งมา จัดหนักเลยยกนี้ มาหลุดแข้งขวาของพอสนิแข้งขวาชาเล่
ได้ครับ
มาไล่มาโอ้โห
เลย
มา มามาแข้งกลางหมัดไป พลิกมา ตีโอ้โห สุดยอดเหลือเกิน
หลุดพ้นนะ หลุดพ้นและสีมือทั้งสองฝั่ง
แต่เล่นเรียงมาแล้วเอาถีบ ถีบไป หลุดมาผมถีบ แข้งเจอแข้งเอามา แข้งยาวอ้อม นิ่งๆเลย
ยกสี่ยกสี่
ยกนี้ยกสี่ครับ
อ้าว ยกนี้
ยกสุดท้ายครับ ต่อกันเลยมาแข้งเจอแข้งมาแข้งไป
เนี่ย
โอ้ มาเอา
ถ้าเป็นภาษาอีสานนี่ต้องบอกนะกันมานิดนะ
จัดไป โอ้โห
สิจงไว้เฮ็ดหยังสิจงไว้เฮ็ดหยัง
โอ้โห
เฮ็ดได้เฮ็ดเลยเด้
เต็มที่เต็มที่
ซาโลเล่พรสิริ
เต็มที่เต็มที่ไม่มีหยุดไม่มีหยุดไม่มีหยุด ไม่มีหยุด
จบ
ไปเรื่อยๆ
พอมี
ออกเรื่อยๆ
ยกสุดท้าย
จัดไป
เนี่ย
มาหยุดไม่ได้
ไหน
โอ้โห โอ้โห
ไหนไม่ได้ชูมือ
โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันเหลือเกินตรงนี้มันเหลือเกิน
โอ้สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเหลือเกิน แข้งเจอแข้งมาแข้งมาแข้งเจอ แข้งมาแข้งไป มาหยุดไม่ได้เดินไม่ดีหยุดไม่ได้ครับหยุดโดนทันที
โอ้โหชื่นชมชื่นชมจริงๆเฮ้ย
นี่ชิงจังหวะกันเลย ศอกมาดีซ้ายมาดี
ดีทั้งคู่ดีทั้งคู่
แลกกันไปเตะเตะ
ดีทั้งคู่แต่ใครที่จะดีกว่ากัน 40,000
แทงมาแล้วแถวเล่ ขวามือ ขวาใจ บัง ไว้แทง ไปหน้าแล้วก็แทงครับ คุมแล้วพอจะคุม จะเล่เดิน หาส่งขาขึ้น
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายแล้ว
ซาโลเล่พรสิริ เดือดเดินตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้ายนี่ชื่นชมทีมงานทั้งสองฝั่ง จัดให้
โอ้โห
ไม่ต้องกักไม่ต้องรอ
แลกไม่มีหยุดเลย
ไม่ต้องรอจัดเต็ม 40,000กับยกสุดท้ายแล้ว
หยุดไม่ได้ครับ
ไม่มีหยุดไม่มีหยุด
ไม่มีหยุดเลย
ทีมงานคุณภาพทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นซาโลเล่หรือพรสิริ
เอา ล็อกมาเน็บ โอ้งานเนื้อก็ ตีล็อกตีละท่า
ไปยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว ความมันนี่ยังไม่มีลดละ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เริ่มเห็นนะครับตัวเล็กก็เดินเรื่อยๆไม่มีหยุดไม่มีผ่อนเลยครับยกสุดท้ายแล้ว พอสิริล็อกคอ กดคอเลยกดแขนล็อกแขนจะเรียกก็แทงแทงเนี่ย
ใจดีใจสู้ทั้งคู่นะคะ
ใจเหลือเกินนะหัวใจเนี่ยใจสู้เหลือเกิน
เชื่นชมหัวจิตหัวใจของทั้งคู่นะคะสงครามสงบจบค่ะพี่น้องขา
โอ้ยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อ
เข้าให้กำลังใจลูกหลานเรานะคะ
ย ใครชนะใครแพ้นี่
ชื่นชมทั้งคู่นะคะแต่ต้องมีคนแพ้คนชนะนะคะ
ครับ มีครับต้องมีคนชนะคนหนึ่ง
ทำดีแล้วแต่ก็ต้องมีคนที่ดีกว่าค่ะ
เอา ไปที่น้ำเง
ไปทางด้าน ท่าไหเครื่องในกับพี่น้องค่ะ
ิน โอ้โห
พรสิริสอสิริรัตน์ดีใจด้วยนะคะ
น้ำลายเหนียวคอครับ
ให้กำลัง
สร้อย